สวัสดีค่ะตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สองก็คือ อ่า เงิน อ่าเขามีแรงคืออ่า สติปัญญาญาณของเขา อ่าพรสวรรค์ของเขา เป็นแรงเป็นแรงดึงดูดของทรัพย์ของเขานะอ่าดึงดูดทรัพย์ ทั้งอ่าทรัพย์อ่ารายรับรายจ่ายอะไรอย่างนี้นะดึงดูดทรัพย์อ่ะเออดึงดูดทรัพย์ เขามีแรงดึงดูดทรัพย์ครับผมนี่ไงเขาเป็นคนโอ้โห เขาเป็นสายแบบว่าสายปลอบประโยมเออสายปลอบประโยม ว่ามา โอ้ตายแล้วตกภาษาไทยวันละคำ ปลอบประโยมเออ ปลอบโยนเออเป็นสายปลอบโยนอ่อนโยนนี่ไงปลอบประโลมผู้คนเยียวยาผู้คน มองผู้คนเป็นดังครอบครัวเนี่ยนะแล้วก็ ผู้คนก็มองเขาเป็นดังดังคนในครอบครัวเหมือนกันเมตตาเขา แล้วก็เขาเป็นแรงดึงดูดทรัพย์นะและเขาก็จะใช้ทรัพย์นะ ไปกับครอบครัว ครอบครัวก็คือ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายบิดามารดาของเขาในสายเลือดอะไรเงี้ยเออเขาจะบุคคลนี้เหรอที่เขาจะทำนะถ้าเขาได้เงินมาใช่ไหมเขาจะ คือเขาจะทำให้ครอบครัวอยู่ดีกินดี อ่าพากินพาเที่ยวพาทำบุญคือทำพาทำได้สิ่งดีๆนะอืม นี่ไงพาเอาเงินไปทำบุญทำทานทำอะไรก็แล้วแต่คือ สิ่งที่อ่า เขาคิดอยู่ในหัวของเขานะคืออะไรที่เขาอยากทำนะแพลนอะไรที่เขาอยากทำโครงการอะไรที่เขาอยากทำนะถ้าเขาได้เงินมาอยู่ที่ว่ากำลังกำลังทรัพย์ว่าจะมีมากหรือน้อยขนาดไหนปานใดถ้ามันมีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เขาก็จะสร้าง สร้างอ่าสิ่งที่เป็นอ่า สิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวนะ สิ่งที่มันเกิดประโยชน์ ต่อคนอื่นแบบว่าแบ่งปันอะไรอย่างนี้นะอืมที่เขาจะทำนะ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวของของเขานะบุคคลเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ดีนี่ไง นี่ไง มุ่งมั่นตั้งใจ ที่เขาคิดไว้นะ คือเขาคิดไว้แล้วและเขาก็ปฏิญาณตนว่าต้องทำให้ได้ ถ้าได้ทรัพย์นะแต่ได้ไหมได้เขาเนี่ยอุดมสมบูรณ์ครบ คือชีวิตมีความสุขมากเนี่ยแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ สายอบอุ่นนะนะเนี่ย เป็นคนที่อบอุ่นมากอืมและเงินก็รักเขานะ เนี่ยเขามีแรงดึงดูดทรัพย์ไงผู้คนก็แบบคลั่งไคล้หลงไหล หมายถึงในทางที่ดีอะค่ะเมตตาครับเมตตาเพราะว่าเขา อ่าสิ่งที่เขาพูดเขาสื่อออกไปคือเขาจริงใจอืมเขาจริงใจเขามีเซแซงครับผม เขาก็เลยเป็นแรงดึงดูดแห่งทรัพย์ และเมื่อได้ทรัพย์มาแล้วทรัพย์มาแล้วแหละมาแล้วบินมาแล้วโอ้ขอบคุณครับ คือเขาจะน่ะเอาไปทำสิ่งง่ายๆสมมติสมมติอะครับมีจิตคิดว่าเออมีเหลือเก็บใช่ไหม อ่าอาจจะสร้างปลูกสร้างบางอย่าง อ่าสมมติเป็นเรานะเราก็จะคิดในใจนะเราก็คืออยากจะปลูกสร้างแบบว่า เฮ้ยทำศูนย์โรงนวด ภายภายในบริเวณอ่ะพื้นพื้นที่ของเราอ่ะโรงนวดใช่ปะ เรียนนวดฟรี เรียนไพ่ยิปซีอ่ะฟรี หรือไม่ก็ ทำสถานแบบถ้าถ้ามีที่ดินมันเหลือเยอะใช่ปะก็จะ ก็จะทำแบบว่าเอาไว้ให้คนแบบว่า อ่า ผู้คนแบบอาจจะมาต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมาในจังหวัดที่เราอยู่อะไรเงี้ยไม่มีที่พักอาศัยก็แบบอ่ะมาพักอาศัยได้ฟรีมีที่หลับที่นอน มีที่อาบน้ำให้อะไรเงี้ยอืมเป็นที่พักผ่อนอะไรเงี้ยแล้วก็จะทำตู้บริจาคแบบว่า อยู่ที่ศรัทธาจะหยอดเท่าไหร่ก็หยอดกันแล้วแต่คนมีก็หยอดคนไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออประมาณนั้นคิดนะ อืมอยากทำ คืออยากอยากแบ่งปันไงอยากแบ่งปันแบบอยากช่วยเหลือ อะไรอย่างนี้นะคือบางทีเรามองเห็นหลายอย่างนะ อืม คือเราอยู่ตรงนี้นะเราเห็นหลายอย่างกับสิ่งที่บางบางอย่างที่ บางผู้คนเข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงถึงบางผู้คนที่เขาแบบ ไม่มีจริงๆอืมแต่เรามองเห็นนะคือบางคนเขาไม่มีจริงๆแล้วเราต้องทำยังไง ต้องอ่าคือนั่นแหละต้องทำยังไงไงอืมถึงจะเข้าถึงที่จะขอช่วยเหลือเขาได้อะไรอย่างนี้นะให้เขามีอาชีพติดตัวหรือมีที่หลับที่นอนอะไรเงี้ยแบบบางคนเขาไม่มีที่หลับที่นอนจริงๆก็คือไม่มีนะอืม มันทรมานนะไม่มีที่หลับที่นอนไม่มีที่อาบน้ำอะไรเงี้ยนะ ไม่มีที่ซักผ้าไม่มีที่ตากผ้าอะไรเงี้ยมันทรมานนะอืม อืมอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆที่แบบพอจะทำได้นะจริงนะถ้าเรามีที่นะถ้าเป็นเรานะเราก็อยากทำนะแต่อันนี้เป็นพลังงานของใครไม่รู้นะอืม แต่เราว่าเป็นพลังงานของหลายๆท่านนะที่มีจิตที่แบบ จิตที่อยากทำแบบเนี้ยคล้ายๆเรานะแต่ดวงใครไม่รู้นะ อืมอาจจะเป็นดวงดวงของท่านก็ได้ที่เข้ามาดู นี่สิ่งที่คุณคิดไว้ และสำเร็จเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบอบอุ่นคุณเข้าใจผู้คนคุณมองผู้คนอื่นเป็นดังคนในครอบครัวอืมคุณมองคนอื่นใช้งงใช้เงินอะไรเงี้ย คุณก็คือ เป็นดังคนในครอบครัวไม่ไม่ต้องการที่จะไปอยากได้ของคนอื่น อะไรเงี้ยคือแบบ คือเป็นเป็นคนที่เมตตาอืมเมตตาใจดีอบอุ่นช่วยเหลือ อืมเห็นไหม คุณเป็นคนที่ฉลาดคนเก่ง มีพรสวรรค์ก็จริงนะคุณสามารถใช้สิ่งเนี้ยที่จะหลอกล่อผู้คนเพื่อให้ได้ทรัพย์มาก็ได้แต่คุณไม่ทำคุณเป็นคนที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คุณต้องการที่จะทำสิ่งนี้ ด้วยความบริสุทธิ์สุจริต ของคุณที่คุณมีเออนั่นแหละเราพูดถูกป่ะ ประถมหกอย่าถือนะคะพูดสิ่งใดไม่ถูกไม่เหมาะ พูดสิ่งใดไม่ถูกต้องขออภัยนะคะประถมหกค่ะ สวัสดีค่ะ